ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 5 ค่ะ ตัวอย่างแนวทางการจัดกิจกรรมวิทยาการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย อันปลั๊กคอมพิวเตอร์ สาระการเรียนรู้ หน่วยหนูทำได้ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 กิจกรรมที่ 1 กิจวัตรประจำวันของฉัน ผังความคิด แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรมหลักดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 1. ด้านภาษา ได้แก่ การฝึกอ่านเขียนคำที่ประสมด้วยสระอู เช่น หนู ดู หู 2. กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย วิทยาการคำนวณ กิจกรรมที่ 1 เรียงลำดับในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ 2 การพับจรวด 3. กิจกรรมต้านทุจริต ได้แก่ ความรับผิดชอบต่อตนเอง เช่น การอาบน้ำ แปรงฟัน การแต่งกาย การรับประทานอาหาร 4. กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ ความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น เช่น การประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ 5. กิจกรรมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ได้แก่ การดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น ล้างมือให้สะอาด กินอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ ไม่ไปในที่แออัด ระมัดระวังความปลอดภัยของตนเอง 6. คำพื้นฐานปฐมวัย ได้แก่ คำว่า ตื่นนอน แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว โรงเรียน 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเลือกเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง และ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วยหนูทำได้ โดยจัดในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 เรียงลำดับในชีวิตประจำวัน อันปลั๊กคอมพิวเตอร์ วัสดุอุปกรณ์ ใบงานที่ 1 เรียงลำดับในชีวิตประจำวัน กาวลาเท็กซ์ ภาพกิจวัตรประจำวัน สัญลักษณ์ รูปทรง กรรไกร ใบงานกิจกรรมที่ 1 เรียงลำดับกิจวัตรประจำวันของฉัน ใช้ชุดคำสั่ง อันปลั๊กคอมพิวเตอร์ เรียงลำดับภาพกิจวัตรประจำวัน โดยใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง วิธีการเล่น 1. ให้เด็กฟังนิทานสอนใจเรื่องกิจวัตรประจำวันของฉัน ผ่าน YouTube
นิทานสอนใจ เรื่อง กิจวัตรประจำวันของฉัน ยามเช้าอันแสนสดใส น้องไหมตื่นนอนแต่เช้า
เย้ เช้าแล้ว
น้องบูมแปรงฟันทุกเช้า
เย้ ฟันขาวแล้ว
น้องบีมอาบน้ำทุกเช้า
อาบน้ำถูสบู่ โอ้โห สะอาดจัง อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งตัวไปโรงเรียนกันดีกว่า
น้องน้ำมนต์กินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน
โอ้โห อร่อยจังเลยครับ
น้องแป้งไปโรงเรียนแต่เช้า
หนูไปโรงเรียนแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันพวกหนูทำได้
2. ฟังนิทานจบแล้ว ครูกับเด็กสนทนาร่วมกัน โดยให้เด็กแสดงความคิดเห็น ว่าเราได้ทำกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างในแต่ละวัน 3. ครูอธิบายใบงาน กิจกรรมที่ 1 เรียงลำดับกิจวัตรประจำวัน โดยใช้ชุดคำสั่ง อันปลั๊กคอมพิวเตอร์ 4. ครูแจกใบงานให้เด็กทำ 5. เด็กทำใบงานเสร็จแล้ว ให้นำเสนอหน้าชั้นเรียน ให้เพื่อนและครูฟัง ครูสรุปใบงานกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง 6. สรุปผลการทำกิจกรรม สะท้อนความคิดเชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมที่ 2ผลงานการทำกิจกรรมอันปลั๊กคอมพิวเตอร์ ประสบการณ์สำคัญที่ได้รับจากการเล่น ด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่และอยู่กับที่อย่างปลอดภัย ด้านอารมณ์จิตใจ มีความสุข สนุกสนาน และการแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบ ด้านสังคม การเล่นและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ด้านสติปัญญา การเรียงลำดับเหตุการณ์กิจวัตรประจำวัน โดยใช้สัญลักษณ์รูปทรง การสังเกต เปรียบเทียบ คณิต วิทย์ ความสามารถทางภาษา ในการพูดและสื่อสารได้ จากการทำกิจกรรมจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่กิจวัตรประจำวันก็จะทำเป็นประจำอยู่แล้วในการดำเนินชีวิตประจำวัน เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงไปโรงเรียน ซึ่งเด็กจะสามารถจดจำสิ่งที่ตนเองได้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ และปฏิบัติได้ถูกต้องตามลำดับขั้นตอน คุณครูจึงนำกิจกรรมที่ 1 มาเชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมที่ 2กิจกรรมที่ 2 การพับจรวด ไปงานกิจกรรมที่2พับจรวด วิทยาการคำนวณ อันปลั๊กคอมพิวเตอร์ คำชี้แจง ให้คุณครูพับจรวดตามขั้นตอนที่วิทยากรแนะนำ พร้อมทั้งใส่ภาพถ่ายจรวดที่พับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงในใบงาน หรือสามารถอัปโหลดภาพลงใน Google Form ที่ส่งงานได้เลยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียม กระดาษ A4 สีต่างๆ ขั้นตอนการพับจรวด 1. หักพับตามเส้นไข่ปลา ให้ลงมาประจบกันตรงกลาง 2. พับสามเหลี่ยมที่ได้ลงมาอีกครั้งเส้นไข่ปลา 3. พับหักมุมทั้งสองลงมาตรงกลาง 4. พับสามเหลี่ยมเล็กที่เห็นตลบขึ้นด้านบน 5. พับครึ่งตามเส้นตรงกลาง 6. พับหักตามเส้นไข่ปลา ลงมาทางด้านหน้าเป็นส่วนของปีก 7. เสร็จแล้วจรวดกระดาษ สรุปผลการทำกิจกรรมที่ 1 และ 2 การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย โดยสอดคล้องกับกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย บูรณาการการเรียนรู้หน่วยการสอนในแผนการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย โดยสอดคล้องกับกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย บูรณาการการเรียนรู้หน่วยการสอนในแผนการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดแทรกหลักสูตรต้านทุจริต การประพฤติตนเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความพอดี พอเพียง พอประมาณ มาใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 โดยผู้ปกครองมีส่วนสำคัญมากในการดูแลเอาใจใส่เด็ก การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาการคำนวณจึงมีความเหมาะสมมาก นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่เข้าใจง่าย มีความสนุกสนาน ส่งเสริมให้รู้จักคิดและวางแผน มีการทำงานเป็นขั้นตอน สามารถบูรณาการได้กับทุกหน่วยการเรียนรู้ นอกจากนี้ การจัดกิจกรรมการเรียงลำดับในชีวิตประจำวัน ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กอยู่บ้าน แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังรับชม การนำเสนอผลงาน วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 5 ขอขอบคุณค่ะ